โยคะกับครูอ๊อฟวันนี้เสนอ สี่ ท่าบำรุงตับครับ จากง่ายไปหายากนะครับ ค่อยๆทำด้วยกัน เราเน้นในเรื่องของการกระตุ้นการทำงานของตับ ซึ่งอยู่บริเวณแถวข้างขวาของร่างกาย ดังนั้นจะมีการบิดตัวพอสมควรครับ เริ่มจากนั่งในท่าสุขะนะครับ เท้าซ้ายอยู่ใน เท้าขวาอยู่นอก และอาสนะที่หนึ่งเราเรียกว่าปริวิตถาสุขสนะ ตั้งตัวให้ตรงนะครับ จากนั้นหายใจเข้ากางแขน ออกปากเป่า บิดตัวไปทางซ้าย มือซ้ายวางหลังสะโพก มือขวาจับเข่าซ้ายช่วยบิดตัว บิดแล้วตั้งตัวให้ตรงนะครับ มองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ แค่บิดตัวไปแบบนี้นะฮะ ก็จะช่วยทำให้ตับได้รับการกระตุ้น เขาก็จะทำงานปกติของเขามากขึ้น ค้างไว้ สามถึงหก ลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้า บิดตัวกลับมาแล้วกางแขน หายใจออกบิดตัวไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางขวาครับ มือขวาวางหลังสะโพก มือซ้ายจับเข่าขวาช่วยบิดตัว แขนขวาตึงตั้งตัวให้ตรง จากนั้นบิดตัวแล้วมองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ผ่อนคลายเช่นกันนะครับ สามถึงหก ลมหายใจแล้ว หายใจเข้า หมุนตัวกลับมากางแขน ออกปากเป่าพัก ลดแขนลงมาด้านข้างช้าๆ สบายๆ อาสนะที่สองครับ ยังคงอยู่ในท่าสุขาสนะแบบนี้นะฮะ แต่เราจะมีการกลั้นหายใจหลังหายใจออกสุด แล้วบั๊มท้องเหมือนกับเขม่าท้องเข้าไปแรงๆเร็วๆนะครับ ยี่สิบ ครั้งอาสนะนี้เราเรียกว่าบันทกริยา บันทะแปลว่าการบล็อกหรือการปิดนะครับ ในที่นี้ก็คือปิดลมหายใจ กริยามาจากภาษาสันสกฤต มันคือคำว่าคริยา คริยาก็แปลว่าเคลียร์ ดังนั้นมีการปิดกั้นลมหายใจและเคลียร์ช่องท้อง ซึ่งในที่นี้มาช่วยตับในแง่ที่ว่าช่วยให้ตับขับพิษได้ดีขึ้น ลองดูนะครับหายใจเข้ากางแขน ออกปากเป่า เขม่าท้องไล่ลมเก่าออกให้หมด บิดตัวไปทางซ้ายทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเขม่ากลั้นและบัมท้อง ยี่สิบ ครั้ง เข้ากลับมากางแขน ออกปากเป่าบิดตัวไปทางขวา มือขวาวางหลังสะโพก มือซ้ายจับเข่าขวาช่วยบิดตัวทุกอย่างเหมือนเดิม ขมแมวแล้วกลั้น บั๊มท้องอีก ยี่สิบ ครั้ง เข้าสู่หมุนตัวกลับมา ออกปากเป่าพัก ลดแขนลงมาด้านข้างช้าๆ และนี่คืออาสนะที่สองนะครับ บัณฑกริยา ต่อไปอาสนะที่สามเราเรียกว่า อัฏฐมัสเยนทราสนะครับ อัฏฐมัสเยนทราสนะเนี่ยทำได้สองรูปแบบนะครับ จะเป็นรูปแบบของการยืดขาข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งคร่อมก็ได้นะครับ หรือ ขาที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นการงอเข่าเข่าพุ่งไปด้านหน้าก็ได้นะฮะ แต่ว่าการที่เข่าพุ่งไปด้านหน้าเนี่ยในขณะเดียวกันส้นเท้าเนี่ยพยายามให้อยู่ชิดกับสะโพกฝั่งตรงข้ามให้มากที่สุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองแบบ ยืดขาให้ดูแล้วกันนะครับ ขาซ้ายนะครับเหยียดตึงปลายเท้าชี้ขึ้น ขาขวาคร่อมไว้อยู่เหนือขาซ้ายนะครับ มือสองข้างวางไว้ด้านข้างนะครับ หายใจเข้าแขนซ้ายชูขึ้นแนบหลังใบหู หายใจออก ศอกซ้ายขัดเข่าขวาอ้อมกลับมาจับฝ่าเท้าขวาด้านใน ตัวเริ่มบิดแล้วนะฮะ เข้า แขนขวายืดไปด้านหน้า ออกวาดแขนขวากลับมาข้างหลังนะครับบิดตัว แขนขวาตึงตั้งตัวให้ตรง มองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ปลายเท้าซ้ายเรากระดกไว้เสมอนะครับสำหรับท่านที่จับฝ่าเท้าขวาไม่ได้นะฮะไม่ถึงไม่เป็นไรท่านไปตามที่ได้เลย จับเข่าซ้ายก็ได้ นะครับหรือจะจับหน้าแข้ง ขวานะฮะแล้วแต่สะดวก เช่นกันนะครับ อาสนะนี้เราค้างไว้ สามถึงหก ลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้าวาดแขนขวากลับมาด้านหน้า ออกปากเป่าพักเปลี่ยนข้าง ขาขวายืดขาซ้ายคร่อมนะครับเข่าขวาตึงกระดกปลายเท้าขวาขึ้น มือสองข้างวางไว้ด้านข้างลำตัวจากนั้นหายใจเข้าแขนขวาชูขึ้นแนบหลังใบหู ออกปากเป่าศอกขวาขัดเข่าซ้ายอ้อมกลับมาจับฝ่าเท้าขวาฝ่าเท้าซ้ายด้านใน นะครับหรือจะเนี่ยฮะน่องหัวเข่าตามสะดวกเลยนะครับหายใจเข้าวาดแขนซ้ายไป หายใจออกวาดแขนซ้ายกลับมาด้านหลังวางมือไว้หลังสะโพกแขนตึงตัวตรง ยันเลยนะฮะ แล้วบิดมองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง กระดกปลายเท้าขวาขึ้น หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆผ่อนคลาย การบิดตัวก็อย่างที่เรียนนะฮะช่วยกระตุ้นแต่จริงๆแล้วอาสนะเหล่านี้มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะฮะ เข้าแขนซ้ายวาดกลับมาด้านหน้า ออกปากเป่าพัก โอเคและมาถึงอาสนะสุดท้ายนะครับนี่คือปริวิถาตรีโกณาสนะเราลุกขึ้นยืนนะครับ เท้าสองข้างยืนห่างกันเท่ากับประมาณสองช่วงไหล่ของเรานะครับหรือตามสะดวกแล้วแต่เลยนะฮะการฝึกโยคะต้องเอาที่เราสบายที่สุดนะครับจากนั้นเท้าขวาชี้ตรงเท้าซ้าย บิดนะฮะบิดเท้าซ้ายไปทางด้านซ้ายพยายามรักษา ขาหนีบของเราให้ขนานกับด้านหน้าไว้ก่อนนะครับจากนั้นหายใจเข้ากางแขน หายใจออกบิดตัวไปทางซ้ายบิดไปจนสุดแล้วเอื้อมแขนขวาไปแล้วค่อยลง มือขวาวางอยู่ข้างๆขอบเท้าซ้ายด้านนอกหรือไปตามสะดวกบางคนถนัดจับหลังเท้าซ้ายบางคนถนัดอยู่ด้านหน้านะครับบางคนลงไปได้แค่ประมาณหน้าแข้งแล้วแต่เลยนะครับได้หมดทุกอย่าง แขนซ้ายชูขึ้นด้านบนเก้าสิบองศาเปิดไหล่บิดหน้ามองตามปลายนิ้วมือซ้าย หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ เช่นกันครับ สามถึงหก ลมหายใจ จากนั้น หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาและกางแขน ออกปากเป่าพักลดแขนลงมาด้านข้างช้าๆแล้วเปลี่ยนข้างครับ เท้าซ้ายชี้ตรงเท้าขวาบิดไปทางขวา เข้ากางแขน ออกบิดตัวไปทางขวาบิดไปจนสุดบิดไปจนสุดแล้วเอื้อมเอื้อมแล้วค่อยลง แขนขวาชูขึ้นด้านบน เก้าสิบ องศาเปิดไหล่บิดหน้ามองบน หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ การที่เราได้ยืดสุดๆนี่มันก็สะใจดีนะฮะ โอ้ สบาย สามถึงหกลมหายใจจากนั้นหายใจเข้ายกตัวขึ้นมากลางแขน ออกปากเป่าพักลดแขนลงมาด้านข้างช้าๆ สี่ท่านี้นอกจากให้ประโยชน์ทางด้านร่างกายและจิตใจหลายอย่างแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกเลย มันคือกระตุ้นการทำงานของตับ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ลองเลือกตามสะดวกเลยนะครับ เพื่อทำให้ตับของเราแข็งแรง และเราจะได้มีอายุยืนไปด้วยกัน สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ